ร้านอาหารหมูหันหุ่นฟางได้รับการตอบรับจากชาวมหาสารคามเป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่มีการปลดล็อกผ่อนปรนสถานที่ร้านอาหารค่ะ ส่งผลให้ยอดขายหมูหันเพิ่มขึ้นค่ะ ที่ร้านหมูหันหุ่นฟางค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสายมหาสารคามโกสุมพิสัย ใกล้กับแยกพละศึกษาเยื้องคูโบต้ามหาสารคามนะคะ เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามค่ะ ภายหลังจากที่ได้ปิดให้บริการในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด แล้วก็มีการประกาศเคอร์ฟิวสั่งห้ามให้ลูกค้ามานั่งรับประทานที่ร้าน แต่ทางร้านก็ได้มีการปรับกลยุทธ์ให้ลูกค้าสั่งซื้อกลับบ้านได้ และหลังจากที่รัฐบาลได้มีการปลดล็อกผ่อนปรนให้สถานที่ที่เป็นร้านอาหาร สามารถนั่งรับประทานร่วมกันได้ แต่ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดร้าน แล้วก็มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ให้มีระยะห่างกัน วางตั้งเจลล้างมือ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็เพื่อให้ประชาชนสามารถออกมารับประทานอาหารนอกบ้านได้สะดวกมากขึ้น คุณต้อมเจ้าของร้านหมูหันหุ่นฟางบอกว่า ตนเองเริ่มเปิดร้านขายหมูหันในช่วงที่เริ่มมีสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อยอดขายหมูหันพอสมควรค่ะ แต่หลังจากที่รัฐบาลได้มีมาตรการผ่อนปรน สถานที่ที่เป็นร้านอาหาร ก็ทำให้ลูกค้าเริ่มคึกคักขึ้นมา และได้รับการตอบรับจากประชาชนชาวมหาสารคามเป็นอย่างดี โดยหมูหันที่ตนนำมาจำหน่ายจะมีหลายราคา ตั้งแต่ตัวละ ห้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของหมู ซึ่งลูกค้าที่ต้องการซื้อหมูหันจะต้องสั่งซื้อล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าหมูหันแต่ละตัวต้องใช้เวลาย่างหลายชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมเนื้อกรอบนุ่มอร่อย และนอกจากจะขายหมูหันย่างสุกแล้ว ทางร้านก็ยังขายหมูสดๆเป็นตัวที่ชำแหละเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้าได้ซื้อไปย่างกินเองได้ด้วยค่ะ